หนักในเกมไล่กันต่อคิมจิมินจิ้มออกมาชิสงพงศ์ลุกขึ้นมาแล้วยิงด้วยซ้ายลูกนี้โอ้ยเรียบร้อยเลยครับตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับโอ้ตะกี้ยังเจ็บอยู่เลยโอ้โหเหลือจะเชื่อแล้วหันมาเนี่ย
โอ้โห เนี่ยอันนี้ยังฟุบอยู่แล้วพอบอลมายิงไม่จับเลยครับโอ้โห
โอ้โห
เหนือความคาดหมายของไพโรจน์ด้วยเอาจริงๆอ่า
วางเท้าซ้ายยิงดีมากลูกนี้โอ้โห
แล้วมุดคาลูกนี้บอลมาแรงมากนะครับ
สราวุธ ตั้งป้อมลองเปิดเสาสองมงย้อนกลับมาตวัดเรียบร้อยเลยครับโอ้โหสองประตูต่อหนึ่งครับเฟลิเป้เวโลโซครับ
ครั้งนี้เขาไม่พลาดครับดูครับบอลเนี่ยล้นมาแล้วครับสราวุธแล้วกิติพงษ์มงตั้งกลับไปแล้วตวัดยิงครับจังหวะเดียวเลยครับสวยงามครับ
โอ้โหลูกนี้นี่จ่อๆเลยครับต้องชมคนหม่งตั้งกลับมาอย่างกิติพงศ์ครับนอกจากจะหม่งยากแล้วนะครับพอหม่งได้เนี่ยโอ้โหลูกนี้ข้ามแนวรับหมดเลยครับธนกฤษได้แต่เงย
ข้างในมีขยับออตตาล่าขอส่องด้วยซ้ายแล้วก็เรียบร้อยครับโอ้โหสวยจริงๆครับ
ยิงสายโค้งเลยครับ เท้าซ้ายของเขา นี่ครับ พาบอลมาเองครับไม่มีใครเข้า แหมโอกาสแบบนี้ระยะ ยี่สิบห้า หลาครับบอลนั้นพุ่งว่า เสียบก้นตะข่ายไปเลย
ยังเก็บบอลได้ดีอยู่ แล้วลูกนี้จะชิปครับ แล้วเข้าขวาลองใส่ลูกนี้ฮุกเข้าไปเลย โอ้โห ยิงเร็วอีกแล้วครับ โอ้โห เป็นสงขลาที่ได้ประตูขึ้นนำจากบัสรีนะครับ โอ้โห ตัวทีเด็ดเลย
ยืนประกบกันห่างครับประมาทแล้วก็เนี่ยแหละครับเจอทีเด็ดของบัสรีสันโดด โอ้ซัดลูกนี้หายเข้าไปเลยครับ หนึ่งศูนย์ครับทีมเงือกสมิลาออกนำอย่างรวดเร็ว ประตูที่สองของเจ้าตัวนี่แหละครับไปยืนกันห่างแล้วโอ้โหยิงครับวอลเล่ลูกนี้ ลูก